บุญเนี่ยมันคิดเอาไม่ได้ มันต้องทำ <laughs> ต้องทำเอาด้วยกายวาจา อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ผู้ปฏิบัติธรรมก็ควรจะ ทำความเข้าใจ ให้ชัดเจนนะสำหรับว่าบางคนอาจจะไปเหยียดเขาทำบุญทำทานอะไรกันก็ว่ากันไปนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะ ให้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะว่าบุญเนี่ยมันเป็นยังไงถึงมันคิดเอาไม่ได้ บุญนี่มันเป็น มันเป็นวิสัยกรรมนะมันเป็นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งของวิบากกรรม นะซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ตรัสไว้ว่ามันเป็นอจินไตย มันไป คำนึงคำนวณมันไม่ได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่มันไม่มาเมื่อไหร่แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องทำเอา เราทำลงไปมันถึงจะลงไปอยู่ในจิตจิตของเรานะ การถึงท่านถึงให้บอกว่ามันต้องมีของอย่างนั้นมันต้องมี คนรับอย่างนี้มันต้องมีสิ่งของที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์แล้วก็มีการ